Happy Halloween
หลบไปหลบไปเอ้ยเอากล้องไฟ
วันนี้พวกเราก็จะเดินทางไปยังปราสาทแวมไพร์ ตูเดินนำเลยนะเฟ้ย
ไม่คิดจะเดินนำอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ก็อีกแค่ขางข่าวเอง
โดปัด
เปิดประตูเลยนะ เฮ้ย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 
เอ็งต้องนำ
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย
อาจมีอยู่ในกอไผ่ก็เป็นไปได้
ไผ่พ่อ เฮ้ยรูปตัวอะไรฟะเนี่ย ซ้ายขวาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรวะ
สาวกกอไผ่ไงโห
เอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหโอ้โห Merry Christmas
หมัดพ่อง
เดี๋ยวลุงจับต้มแม่งเนอะ ทุกคนไปดีกว่าเดี๋ยวโดนต้ม
ไอ้นักต้มตุ๋น
นี่คือโฉมหน้าของผู้ที่โดนต้มสินะ
ต้มจนเปื่อย
แครอท พัมกินพาย เฮ้ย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 
สาวกกอไผ่ขี้หมู
ทุกคนระวังลาวาไว้ด้วย ตามมาตามมา ทำ beacon ไปที่ Nether ขอให้โชคดี ยูฮู ยูฮู ยูหู ก่อนอื่นเราต้องคราฟมาก่อน นี่คือ Wither พวกเราจงเอาพลังคลื่นเต่าของเราไปให้มันดมซะ เอา ลุมมันลุมมันลุมมัน พี่น้อง อาเมอาเมอา หาห้องดิ ได้แล้วได้แล้ว Nether Star กลับโลกกลับโลกเร็วเร็วกลับไป ครับ beacon แล้ว วาง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft 1.4